สวัสดีครับ พบกับผมมัสกิติเพียรจตุรัสในรายวิชาเสริมทักษะภาษาจีน 4 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 同学们好，欢迎大家来跟张老师一起学中文。สวัสดีครับนักเรียน ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนมาเรียนภาษาจีนกับจางเหล่าชื่อกันนะครับ今天我们要学的内容还是中国传统体育สำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้ยังคงอยู่ที่中国传统体育หรือการกีฬาดั้งเดิมของประเทศจีนนะครับ ในครั้งที่แล้วเราจะได้แนะนำเกี่ยวกับ中国传统体育หรือการกีฬาดั้งเดิมของจีนให้นักเรียนทราบแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดในหัวข้อนี้กัน แต่ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดเรามาทบทวนกันสักหน่อยนะครับว่า中国传统体育หรือการกีฬาดั้งเดิมของประเทศจีนมีอะไรบ้าง ประเภทแรก อู่สู้ หรือศิลปะการป้องกันตัวและการต่อสู้ ประเภทที่สอง เซี่ยงฉี หรือกีฬาหมากรุกจีน และประเภทที่สามคือ เหวยฉี หรือกีฬาหมากล้อมจีน สำหรับกีฬาอู่สู้นะครับ สามารถแบ่งตามเนื้อหาในการซ้อม หลักๆสามารถแบ่งได้เป็น 5 ประเภท ได้แก่ ฉวนสู้ วิชาหมัดมวย ชี่เซี่ย วิชาอาวุธ ตุ้ยเลี่ยน การซ้อมประลองยุทธคู่ ตุ้ยข้างซิ่งเซี่ยงมู่ รายการต่อสู้จริง จีถี่เซี่ยงมู่ รายการต่อสู้กลุ่ม หลิวไพ่หรือสำนักของอู่สู้ โดยรวมแล้วสามารถแบ่งได้เป็น2ประเภท คือ เน่ยเจีย หรือสำนักกำลังภายใน เป็นการฝึกควบคุมกำลังภายในเป็นหลัก อีกประเภทหนึ่งคือ ไหว้เจีย หรือสำนักกำลังภายนอก เป็นการฝึกเอาชนะด้วยกำลังเป็นหลัก ถ้าหากแบ่งตามถิ่นกำเนิด สามารถแบ่งได้เป็น เส้าหลินพ่าย สำนักเส้าหลิน อู่ตังพ่าย สำนักบู๊ตึง และเอ๋อเหมยพ่าย สำนักเอ๋อเหมย การกีฬาดั้งเดิมของจีนประเภทที่สอง เซี่ยงฉี หรือหมากรุกจีน และกีฬาดั้งเดิมของจีนประเภทสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือเหวยฉี หรือหมากล้อมจีน เป็นยังไงกันบ้างครับ นักเรียนจำได้แล้วใช่ไหมครับว่าการกีฬาดั้งเดิมของประเทศจีนมีอะไรกันบ้าง ต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะครับ แบบฝึกหัดในข้อที่ 1 เป็นการทบทวนความรู้เกี่ยวกับการกีฬาอู่สู้ หรือศิลปะการป้องกันตัวและการต่อสู้ของจีน ให้นักเรียนจับคู่รูปภาพและคำศัพท์ให้ถูกต้องนะครับ ภาพที่ 1 นักเรียนคิดว่าเป็นการฝึกซ้อมกีฬาอู่สู้ประเภทใดครับ ภาพที่ 1 คือ ตุ้ยข้างซิงเซียงมู่ หรือรายการการต่อสู้จริง ภาพที่ 2 นักเรียนคิดว่าเป็นการฝึกซ้อมกีฬาอู่สู้ประเภทใดครับ ภาพที่ 2 คือ ตุ้ยเลี่ยน หรือการซ้อมประลองยุทธคู่ ภาพที่ 3 นักเรียนคิดว่าเป็นการฝึกซ้อมกีฬาอู่สู้ประเภทใดครับ ภาพที่ 3 คือฉวนสู้ ฉวนสู้ หรือวิชาหมัดมวย ภาพที่ 4 นักเรียนคิดว่าเป็นการฝึกซ้อมกีฬาอู่สู้ประเภทใดครับ ภาพที่ 4 ก็คือ จีถี่เซี่ยงมู่ หรือรายการต่อสู้กลุ่ม และภาพที่ 5 ภาพสุดท้าย นักเรียนคิดว่าเป็นการฝึกซ้อมกีฬาอู่สู้ประเภทใดครับ ภาพที่ 5 ก็คือ ชี่เซี่ย หรือวิชาอาวุธ ทำถูกทุกข้อเลยใช่ไหมครับ เรามาทบทวนความรู้เกี่ยวกับจงกัวฉวนถงถียู่หรือการกีฬาดั้งเดิมของจีนกันต่อนะครับ ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง ข้อที่ 1这种中国传统体育是武术การกีฬาดั้งเดิมของประเทศจีนในภาพก็คืออู่สู้นั่นเองนะครับ ข้อที่ 2武术习练内容大体分为拳术、器械、对练、对抗性项目和集体项目สำหรับการฝึกซ้อมกีฬาอู่สู้นะครับ สามารถแบ่งได้เป็น 5 ประเภทหลักๆ ได้แก่สวนสู้ วิชาหมัดมวย ชี่เซี่ย วิชาอาวุธ ตุ้ยเลี่ยน การซ้อมประลองยุทธคู่ การซ้อมประลองยุทธคู่ ตุ้ยข้างซิงเซียงมู่ รายการการต่อสู้จริง และจีถี่เซี่ยงมู่ หรือรายการต่อสู้กลุ่ม ข้อที่ 3中国武术按起源地可分为少林派、武当派、峨眉派。กีฬาอู่สู้หากเราแบ่งตามถิ่นเกิด สามารถแบ่งได้เป็นเส้าหลิน派สำนักเส้าหลิน อู่ตัง派สำนักบูตึง และเอ๋อเหมย派สำนักเอ๋อเหมย ข้อที่ 4这种中国传统体育是เซี่ยงฉี สำหรับกีฬาดั้งเดิมของจีนในภาพนี้ก็คือเซี่ยงฉีหรือกีฬาหมากรุกจีน ข้อที่ 5这种中国传统体育是围棋สำหรับการกีฬาดั้งเดิมของประเทศจีนในภาพนี้คือเหวยฉีหรือกีฬาหมากล้อมจีน เป็นยังไงกันบ้างครับทำถูกหมดทุกข้อเลยใช่ไหมครับ好了，这些就是我们今天要学的内容，中国传统体育。เอาละครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเนื้อหาที่เราได้เรียนกันในวันนี้ เรื่องของการกีฬาดั้งเดิมของประเทศจีน หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับศิลปะและวัฒนธรรมจีนเพิ่มมากขึ้น และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการเรียน การสอบ หรือในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะครับสำหรับวันนี้จางเหล่าซือต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ